นี่เรามากันถึงเรื่องนี้
ครับผม
นะครับ ปกติแล้วเนี่ยคือมันจะมีมักจะมีศิลปินไทยที่มีข่าวออกมาบอกเฮ้ยเพลงมันคล้ายกับต่างประเทศเขาอะ
อ่าครับผม
นะฮะหลายๆเคสที่ผ่านมาเนี่ยผมสังเกตได้หนึ่งจะปฏิเสธก่อนเลยว่าไม่ใช่
อ่า
นะครับ แต่ว่าคุณสแตมเนี่ยนะฮะผมชอบสแตมอภิวัตนี่ผมชอบตรงที่ว่าวิธีการที่เขายอมผมไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามันเป็นการปฏิเสธหรือมันเป็นการยอมรับ แต่ว่าตอบได้ดีเลยทีเดียวครับไปฟังดูฮะอ่ะสังเกตนะครับว่าทำไมเจ้าของเพลงวิญญาณ คุณก็คงไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
นะครับสแตมอภิวัตนะครับถึงไม่ค่อยหยิบเพลงนี้เนี่ยขึ้นมาร้องนานร่วมเดือนแล้วนะครับเพราะว่าฟังไปฟังมามีคนทักเจ้าตัวบอกว่า เฮ้ยทำไมมันคล้ายๆกับเพลง I Won't Give Up ของ Jason Mraz เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ครับผม
ซึ่งกูรูดนตรีเขาบอกอย่างนี้คำว่าเหมือนนะครับว่าเทียบเฉพาะเมโลดี้ไม่ได้ เพราะว่าเปลี่ยนเนื้อเพลงคำเดียวเมโลดี้ก็เปลี่ยนนะฮะแต่คำว่า
อืม
Copy คือ dynamic ของเพลง โดยเฉพาะเมโลดี้ hook นะครับมันเหมือนกันราวกับจับวางครับ
I won't give up on us, even if the skies get rough. ฉันได้ตายไปจากใจของเธอ กลายเป็นวิญญาณไร้ความหมาย
ครับสแตมอภิวัตชี้แจงผ่านทาง Facebook Stamp Official Club ครับต่อกรณีที่เกิดขึ้นนะครับว่าผมเนี่ยเริ่มแต่งเพลงนี้จากเปียโนตัวหนึ่งจนได้ท่อนฮุกขึ้นมาครับแล้วเกิดไอเดียเกี่ยวกับคอนเซปต์ของเนื้อเพลง จึงได้ร้องเพลงลงไปบนเมโลดี้นั้นนะครับแล้วผมก็จำได้ว่าผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นเมโลดี้ที่ฟังง่ายแล้วก็คุ้นหู แต่ว่าเนื่องจากนะครับมันลงตัวกับเนื้อเพลงมากๆ
อืม
ผมจึงจดจ่ออยู่กับการเล่าเรื่องจนไม่ได้เอะใจครับจนกลับไปตรวจสอบอะไร จนกระทั่งทำเพลงเสร็จแล้วทั้งอัลบั้มอย่างสบายใจครับแต่เมื่อผลงานออกมาเนี่ยได้ออกมาสู่ตลาดแล้ว ผมก็ได้รับคำติติงมาจากเพื่อนๆหลายท่าน จึงทำให้ผมเนี่ยรีบกลับไปฟังเพลง I Won't Give Up อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งและเมื่อฟังแล้วก็พบว่ามีความเหมือนกันในบางท่อน อย่างที่หลายท่านกล่าวจริงๆครับ แล้วมันก็ทำให้ผมเนี่ยทุกข์ใจมาก
มันอาจจะคุ้นหูเขาด้วยเขาฟังแล้วมันก็คุ้นหูอะแล้วมัน
อืม มันอาจจะอยู่ในหัวเขาไงใช่ไหมครับ
เออใช่นะครับอาจจะสังเกตได้เลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่เล่นเพลงวิญญาณที่ไหนเลยนะครับและก็มีการระงับการเผยแพร่เพลงนี้เนี่ยหลายช่องทางเท่าที่ทำได้
ครับผม
นะครับเพราะผมอยากจะแก้ไขความผิดพลาดนี้ให้ได้ซะก่อนแล้วก็ต้องขอบพระคุณบริษัท Warner Music ประเทศไทยนะครับผู้ดูแลลิขสิทธิ์เพลงแล้วก็เป็นต้นสังกัดของ Jason Mraz ที่เข้าใจอีกทั้งยังอนุเคราะห์ความช่วยเหลือในการประสานงานส่งเพลงวิญญาณและจดหมายไปยังคุณ Jason Mraz และทีมงานเพื่อชี้แจงให้พวกเขาได้ทราบแล้วก็ต้องขออภัยกับแฟนๆของคุณเขามีคำว่าคุณทุกคำนะฮะคุณ
ครับผม
Jason Mraz ด้วย และแฟนเพลงของผมก่อนที่ที่ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ จนถึงขณะนี้ผมรู้สึกสบายใจขึ้นมากแล้วที่ได้แก้ไขข้อผิดพลาดดังกล่าว ขั้นต้นให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่คอยตักเตือน แล้วคอยเป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอด ต่อจากนี้ผมขอเชิญทุกท่านฟังเพลงวิญญาณนะครับ ที่ผมมีความสบายใจและนำเสนอได้เลยครับ
ด้านแฟนเพลงในโลกโซเชียลครับก็ทยอยออกมาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้กันหลากหลายครับโดยเฉพาะว่าถ้าจะเกิดคดีฟ้องร้องเนี่ยก็ต้องนับเทียบองค์ประกอบเพลงรวมกันเป็นเปอร์เซ็นต์ครับซึ่งจะกินเวลายืดยาวแต่สุดท้ายพวกเขาส่วนใหญ่พุ่งประเด็นไปที่เจตนาจริงๆของแสตมป์นะครับว่าตั้งใจจะเอาเพลงของคนอื่นมาแล้วไม่ให้เครดิตหรือเปล่าเท่านั้นเองครับ
อืม นี่ไงคุณคุณคิดไงกับเรื่องนี้
ผมว่ามันก็ถ้าเป็นฐานะคนฟังครับพี่ปอคือในต่างประเทศหรือไม่ว่าเมืองไทยเนี่ยคนเรามันก็เวลานักแต่งเพลงเขาก็อาจจะมีเพลงที่เป็น
เออเออ ครับ
inspiration
ใช่
ใช่ไหมแล้วอย่างพี่ปอคิดว่าไงครับ
คือคือผมไม่รู้ผมว่ามีความรู้สึกว่าสมัยนี้ไม่มีใครไปก๊อปเลยหรอก
อ่า
คือไปก๊อปเลยคุณก็เจอเคสอย่างเงี้ยบอดี้สแลมก็เจออย่างเงี้ย
แต่จริงผมว่าเกาหลีก๊อปเพลงยุโรปก็เยอะนะพี่ปอไม่เห็นมีกรณีอะไรเลย
อ่าเหรอเอาคุณลองไปพูดกับทางเกาหลีเขาไหมล่ะ
ไม่เป็นไรครับผมล้อเล่นครับ
<laughs> โอเค เดี๋ยวช่วงนี้เราเบรกกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามีเรื่องอะไรมาฝากกันนะฮะรัน
ครับผม ช่วงหน้า Inside Asia ครับมีข่าวเกี่ยวกับการเมืองในฮ่องกงนะครับที่มีผลกระทบกับคนดังเลยทีเดียวครับ
ครับ อืม